สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวนี้วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลดต้นทุนในการ ให้อาหารปลานะคะ ก็จะมีวัตถุดิบที่เรามีเองแล้วก็เราไม่ต้องเสียเงินในการที่จะซื้อหัวอาหารเป็นจำนวนมาก เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจของเราตอนนี้ก็ย่ำแย่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการง่ายๆ ก็คือขั้นตอนแรกเราก็เตรียม ขี้วัวนะคะ ขี้วัวนี่ก็หาจาก ในหมู่บ้านหรือว่าในบริเวณบ้านของเรา หรือไม่ก็ขอจากเพื่อนบ้านก็ได้นะคะ หรือว่ารับซื้อในราคาที่ไม่แพงมาก เอาไปตากแห้งก่อนนะคะ ตากแห้ง แล้วก็มีส่วนผสมที่จะเตรียมดังนี้ก็จะมีรำอ่อน ขี้วัวแห้งปุ๋ยยูเรียกากน้ำตาลนะคะ หัวอาหารปลานะคะ เราก็จะนำส่วนผสม ทั้งหมดมาคลุกเคล้ากันในอัตราส่วนที่ขี้วัวจะมากกว่านะคะ เพราะว่า ขี้วัวก็จะลดต้นทุนรายจ่าย ช่วยลดประหยัดค่าอาหารปลา แล้วก็ วัตถุดิบก็ไม่แพงมาก เราก็จะเน้นขี้วัวมากกว่า แล้วก็มีรำอ่อนกากน้ำตาลนะคะ ทีนี้คลุกเคล้ากัน พอให้ได้ลักษณะหมาดๆกำแล้วสามารถที่จะไม่แฉะเกินไป แล้วก็สามารถที่จะเป็นหมาดๆอย่างเงี้ยนะคะ เราลองกำดูว่าประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็นำมา คลุกเคล้าเสร็จเราก็มาหมัก คลุมไว้ทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ โดยที่เราจะต้องกลับกองวันละครั้งนะคะ ในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะคะ เพื่อให้ ไม่อัดแก๊สเกินไปนะคะ เพราะว่าขี้วัวเขาจะมีแก๊สเยอะนะคะ แล้วก็จะทำให้ ระบายออกมา หลังจากเราหมักกับ ครบ 7 วันแล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะนำมาให้เป็นอาหารปลาได้เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยลดรายจ่ายลดต้นทุนในการที่จะซื้อหัวอาหารได้มากในยุคภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ อันไหนที่เราพอจะประหยัดได้เราก็ หาวิธีที่จะประหยัดแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะให้เราอยู่รอดในภาวะที่เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แล้วก็ เพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัวเรานะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ